สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Inspire by Dhamma แรงบันดาลใจจากธรรมะค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะเคยสงสัยหรือเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับคนที่มีบุญวาสนาที่สร้างสมมา หรือที่เรียกว่ามีบุญเก่าติดตัวมานะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะในชีวิตจริงเราก็เห็นอยู่บ่อยๆนะครับว่า เออทำไมบางคนดูเหมือนชีวิตเขาราบรื่นจังเลยทำอะไรก็ดูสำเร็จง่าย หรือเจอโอกาสดีๆตลอด
ใช่ค่ะใช่ ในขณะที่บางคนก็อาจจะต้องพยายามหนักมากกว่าจะได้อย่างเดียวกัน หรืออาจจะไม่ได้เลยก็มี มันก็เลยทำให้เกิดคำถามนะคะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือมันมีอะไรบางอย่างที่เราสั่งสมมาในอดีตส่งผลอยู่หรือเปล่า
ครับ ซึ่งแนวคิดเรื่องนี้ก็จะอธิบายว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ สิ่งที่เราประสบในปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันเชื่อมโยงกับการกระทำความคิดคำพูดของเราในอดีต หรือที่เรียกรวมๆว่ากรรมนั่นแหละครับ โดยเฉพาะกรรมดีหรือบุญ
อืม งั้นก่อนจะไปถึงเรื่องบุญเก่า ขอทำความเข้าใจคำว่าบุญให้ชัดๆก่อนดีไหมคะ เพราะคำนี้เราใช้กันบ่อยมาก แต่ความหมายจริง ๆ ตามหลักแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ
ได้ครับคำว่าบุญเนี่ยถ้าจะให้ตรงตามความหมายจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องการทำดีภายนอกอย่างเดียวนะครับ อย่างการบริจาคช่วยเหลือคนอื่น อันนั้นเป็นวิธีการสร้างบุญ แต่ตัวบุญแท้ๆเนี่ยมันคือสภาวะของจิตใจครับ
สภาวะของจิตใจ หมายความว่ายังไงคะ
คือสภาวะที่จิตมันสะอาด ผ่องใส สว่าง เบิกบาน ปราศจากความเศร้าหมอง ความขุ่นมัว กิเลสต่างๆนะครับ พอจิตอยู่ในสภาวะแบบนั้นปุ๊บ อันนั้นแหละคือบุญที่เกิดขึ้นข้างใน มันเป็นเหมือนพลังงานดีๆ ที่ยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้น ให้ดีขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการทำดีต่างๆ เช่น การให้ทาน รักษาศีล หรือนั่งสมาธิเนี่ย เป็นเหมือนเครื่องมือ ที่จะทำให้ใจเราเกิดสภาวะผ่องใสแบบนั้นขึ้นมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราทำสิ่งดีๆ เหล่านั้นด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยเจตนาที่ดีจริง ๆ สภาวะจิตที่เป็นบุญมันก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าทำไปแบบเสียไม่ได้ทำตามหน้าที่ หรือทำเพราะอยากได้หน้าอยากได้ผลตอบแทน ใจมันยังขุ่นๆอยู่ อันนี้บุญทางใจก็อาจจะเกิดน้อย หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ คุณภาพของใจตอนที่ทำเนี่ยสำคัญมากๆ ทีนี้พอเราเข้าใจความหมายของบุญแล้ว กลับมาที่หัวข้อของเราค่ะ การมีบุญวาสนาที่สร้างสมมา หรือบุญเก่า มันคืออะไรคะ แล้วเกี่ยวข้องกันยังไง
ครับ บุญเก่าก็คือผลรวมของความดีหรือสภาวะจิตที่เป็นบุญแบบที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้แหละครับ ที่คนคนหนึ่งเคยทำเคยสร้างเคยสะสมเอาไว้ในอดีต ซึ่งตามความเชื่อก็อาจจะรวมถึงในอดีตชาติด้วยนะครับ มันเหมือนกับเป็นต้นทุนหรือเสบียงบุญที่เราสะสมไว้ แล้วมันก็ติดตัวตามเรามา
เหมือนเป็นเงินฝากในบัญชีบุญอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ ใครเคยฝากไว้เยอะก็มีต้นทุนเยอะ
ใช่ครับ มองภาพแบบนั้นก็ได้ครับ คนที่เคยสร้างเหตุดีๆ ไว้มาก ฝึกฝนจิตใจมาดี มีสภาวะจิตที่เป็นบุญสะสมไว้เยอะ ก็เหมือนมีต้นทุนบุญติดตัวมามากกว่า
แล้วต้นทุนบุญที่ว่าเนี่ยค่ะ มันส่งผลยังไงกับชีวิตในปัจจุบันของเราบ้างคะ
ผลที่เห็นได้ชัดเจนตามแนวคิดนี้นะครับ คือ เมื่อคนที่มีบุญเก่าหรือต้นทุนดีๆ เหล่านี้ มาทำความดีเพิ่มเติมในปัจจุบัน หรือสร้างบุญใหม่เข้าไปอีก ผลดีจากการทำบุญใหม่นั้นน่ะ มันมักจะปรากฏให้เห็นได้ง่ายกว่า ชัดเจนกว่า แล้วก็เร็วกว่าคนทั่วไปที่อาจจะมีต้นทุนบุญเก่าน้อยกว่า
อ๋อ หมายความว่าถ้าคนสองคนทำความดีเหมือนเหมือนกันในตอนนี้ คนที่มีบุญเก่าหนุนอยู่ จะเห็นผลดีตอบแทนเร็วกว่า แรงกว่าอย่างนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะใช้คำว่าผลดีมันส่งผลเต็มที่ได้รวดเร็ว หรือเห็นได้ชัดเจนกว่า บางทีอาจจะดูเหมือนก้าวกระโดดหรือน่าอัศจรรย์เลยก็ได้ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเรามีที่ดินที่อุดมสมบูรณ์มากๆอยู่แล้ว เพราะเราเคยบำรุงดินไว้ดี บุญเก่า พอเราเมล็ดพันธุ์ดีๆ บุญใหม่ ไปปลูก ต้นไม้มันก็ย่อมโตเร็วกว่า แข็งแรงกว่า ให้ผลดีกว่าการเอาเมล็ดเดียวกันไปปลูกในดินที่ ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนดินดีปลูกอะไรก็งามง่าย แล้วความเจริญก้าวหน้าที่น่าอัศจรรย์ที่ว่าเนี่ย พอยกตัวอย่างในชีวิตจริงได้ไหมคะ ว่ามันออกมาในรูปแบบไหนบ้าง
ก็มีได้หลายรูปแบบเลยครับ เช่น เรื่องการงาน บางคนอาจจะดูมีความสามารถพอๆกับคนอื่น เริ่มต้นพร้อมๆกัน แต่กลับได้รับโอกาสดีๆ ตลอด หรือเจ้านายเมตตาเป็นพิเศษ เพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง ทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานก้าวหน้าเร็วมาก จนคนอื่นอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมน่าอัศจรรย์จัง
หรือบางทีก็เรื่องเรียนเรื่องการศึกษาใช่ไหมคะ บางคนเรียนรู้อะไรได้เร็ว เข้าใจง่าย มีสมาธิดี อาจจะเพราะเคยทำบุญบ้านปัญญามาก่อน
ก็เป็นไปได้ครับ หรือเรื่องความสัมพันธ์ พบเจอแต่คนดีๆ เพื่อนดีๆ หรือมีปัญหากับใครก็เคลียร์กันได้ง่าย ๆ ไม่บานปลาย หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพ บางคนแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วย อันนี้ก็อาจจะเป็นผลจากบุญเก่าที่เคยไม่เบียดเบียนใคร หรือเคยช่วยเหลือคนป่วยมาก่อนก็ได้ครับ
ฟังดูแล้วบุญเก่านี่เหมือนเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ชีวิตราบรื่นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น แต่มันก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า แล้วแบบเนี้ยความพยายามในปัจจุบันของเราล่ะคะ มันจะมีความหมายแค่ไหน ถ้าสุดท้ายทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่เรามองไม่เห็นเป็นหลัก
คำถามนี้ดีมากครับ และสำคัญมากด้วย คือแนวคิดเรื่องบุญเก่าเนี่ย ไม่ได้บอกว่าความพยายามในปัจจุบันไม่มีความหมายนะครับ จริงๆ คือตรงกันข้ามเลย บุญเก่าเป็นแค่ต้นทุนหรือปัจจัยหนุนเฉยๆครับ เหมือนมีวัตถุดิบดีๆ กองอยู่ แต่การจะให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในปัจจุบันได้เนี่ย มันต้องอาศัยการกระทำในปัจจุบันหรือบุญใหม่ เป็นตัวปรุง เป็นตัวขับเคลื่อนเสมอ
อ๋อ คือต่อให้มีบุญเก่าตุนไว้เยอะแค่ไหน แต่ถ้าปัจจุบันไม่ทำอะไรดีๆเพิ่มเลย หรือทำแต่เรื่องไม่ดี บุญเก่าก็อาจจะได้ไม่ช่วยเท่าไหร่
ถูกต้องครับ เปรียบเหมือนรถยนต์ที่มีน้ำมันเต็มถังเลย บุญเก่า แต่ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่อง ไม่เหยียบคันเร่ง การสร้างบุญใหม่ ความพยายาม รถมันก็จอดอยู่กับที่ไม่ไปไหน หรือถ้าขับไปในทางที่ผิด เช่นทำชั่ว น้ำมันนั้นก็พาเราไปสู่หายนะได้เหมือนกันนะครับ ในทางกลับกัน คนที่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราคงมีบุญเก่าน้อย น้ำมันไม่เยอะ แต่ถ้าขยันทำความดีในปัจจุบัน ขยันเติมน้ำมัน สร้างบุญใหม่ สม่ำเสมอ ขับไปในทางที่ถูกที่ควร ก็ย่องไปถึงจุดหมายที่ดีได้เหมือนกัน อาจจะช้าหน่อย แต่ถึงแน่นอน
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาที่ถูกขีดไว้แล้วตายตัว แต่เป็นเรื่องของเหตุกับผลล้วนๆเลย การกระทำในอดีต บุญเก่าส่งผลมาปัจจุบัน และการกระทำในปัจจุบัน บุญใหม่ก็จะส่งผลต่อไปในอนาคต บุญเก่าเป็นแค่ผลจากอดีต ไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตทั้งหมด
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย การเข้าใจเรื่องบุญเก่าไม่ใช่เพื่อให้เรายอมแพ้ หรือท้อแท้เวลาเห็นคนอื่นได้ดีกว่า แต่เพื่อให้เราเห็นคุณค่าของการสร้างเหตุดีในปัจจุบันนี้แหละครับ ไม่ว่าต้นทุนเดิมเราจะมีมาเท่าไหร่ก็ตาม เพราะปัจจุบันขณะนี้แหละ คือเวลาเดียวที่เราลงมือสร้างเหตุใหม่ได้จริง ๆ
แล้วพอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว มันมีประโยชน์ยังไงในการใช้ชีวิตคะ เราควรจะมองเรื่องนี้หรือปรับใช้ยังไงดี
ประโยชน์อย่างแรกเลยคือ มันช่วยปรับทัศนคติเราครับ ทั้งต่อตัวเองและต่อคนอื่น เวลาเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมากๆ แทนที่เราจะไปรู้สึกอิจฉาหรือน้อยใจเปรียบเทียบ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจแทนว่า อ๋อ นี่คงเป็นผลจากบุญเก่าที่เขาทำมาดีนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม
เปลี่ยนจากอิจฉาเป็นชื่นชมยินดี หรือที่เรียกว่าอนุโมทนาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การอนุโมทนาหรือมีใจยินดีในความดีหรือความสำเร็จของคนอื่นเนี่ย ตัวมันเองก็เป็นการสร้างบุญทางใจอย่างหนึ่งเลยนะครับ พอเรายินดีกับเขา ใจเราก็พลอยเป็นกุศลไปด้วย มันดีกว่าปล่อยให้ใจเราขุ่นโมด้วยความอิจฉา ซึ่งเป็นอกุศลกรรมทางใจเปล่า
ค่ะ แล้วสำหรับตัวเองล่ะคะ การเข้าใจเรื่องบุญเก่าช่วยยังไง
ๆสำหรับตัวเองมันช่วยให้เราไม่ประมาทครับ ถ้าตอนนี้ชีวิตเราดีกำลังรุ่งเรือง ก็ให้รู้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะบุญเก่าหนุนอยู่ แต่อย่าไปหลงระเริง ต้องขยันสร้างบุญใหม่เพิ่ม อย่าใช้บุญเก่าจนหมดเหมือนใช้เงินเก่าจนเกลี้ยงบัญชีนะครับ
อืต้องเติมอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ ในทางกลับกัน ถ้าช่วงไหนชีวิตมันติดขัดยากลำบาก ก็อย่าเพิ่งท้อแท้หมดหวัง ให้เข้าใจว่านี่อาจจะเป็นผลของเหตุบางอย่างในอดีต แต่เราสามารถสร้างเหตุใหม่ที่ดีกว่าได้เสมอในปัจจุบัน ความพยายามทำดีอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้
เหมือนกับว่าไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไง สิ่งสำคัญที่สุดคือการโฟกัสที่การสร้างเหตุดีในปัจจุบัน เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริงๆ
สำคัญที่สุดเลยครับ อดีตมันผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง กังวลไปก็เท่านั้น สิ่งที่เรามีอยู่จริง ๆ คือปัจจุบันขณะ ที่เราเลือกได้ว่าจะคิดดี พูดดีทำดีหรือเปล่า การเข้าใจเรื่องบุญเก่า จึงเป็นไปเพื่อการปรับปรุงปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ให้เราจมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตครับ
สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือแนวคิดเรื่องบุญวาสนาที่สร้างสมมาหรือบุญเก่าเนี่ย มันเหมือนเป็นต้นทุนที่ช่วยให้การทำดีในปัจจุบันของเราเห็นผลได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าที่ดูโดดเด่นกว่าคนอื่น แต่มันไม่ใช่โชคช่วยนะคะ เป็นเรื่องของเหตุและผล และที่สำคัญคือมันไม่ได้แปลว่าความพยายามในปัจจุบันไม่สำคัญ แต่กลับเน้นย้ำว่าเราต้องสร้างบุญใหม่อย่างต่อเนื่อง เพราะปัจจุบันคือเวลาที่เรากำหนดอนาคตตัวเองได้จริงๆ
ถูกต้องครับ พอเรามองด้วยความเข้าใจในกลไกเหตุและผลแบบนี้ มันก็จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับ ใช้เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากสร้างเหตุดีๆ ให้กับตัวเองต่อไป ไม่ว่าต้นทุนเดิมเราจะเป็นยังไงก็ตาม
ก่อนจะจบกันไปวันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดต่อยอดอีกไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องบุญเก่านี้
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือพอเราเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จของคนอื่น หรือความราบรื่นในชีวิต อาจจะมีบุญเก่าหนุนอยู่ ลองมองลึกลงไปอีกนิดว่า บุญนั้นมันส่งผลออกมาในรูปแบบไหน มันอาจจะไม่ได้มาแค่ในรูปของโชคลาภภายนอกเสมอไปนะครับ แต่อาจจะมาในรูปของคุณภาพภายในตัวบุคคลนั้นๆ เองก็ได้ เช่น อาจจะมาในรูปของปัญญาที่ทำให้เขาตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องแม่นยำ
อ๋อ ค่ะ
หรือมาในรูปของความอดทนที่ทำให้เขาสู้ปัญหาไม่ยอมแพ้ง่าย หรือความมีเมตตาที่ทำให้คนรอบข้างอยากช่วยเหลือ อยากสนับสนุน หรือแม้แต่สุขภาพที่ดีที่ทำให้เขามีกำลังวังชาไปทำสิ่งต่างๆ ได้เต็มที่
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งดีจังเลยค่ะ คือมองผลของบุญในเชิงคุณภาพที่แสดงออกมาเป็นคุณสมบัติดีๆในตัวคนนั้น ไม่ใช่แค่วัตถุหรือโอกาสภายนอก
ใช่ครับ การมองเห็นแบบนี้อาจจะช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าของบุญในเชิงคุณภาพมากขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เราอยากสร้างบุญที่เน้นการพัฒนาคุณภาพภายในเหล่านี้ให้เกิดกับตัวเองมากขึ้นด้วย ซึ่งการสร้างต้นทุนภายในแบบนี้ มันยั่งยืนกว่าแค่การรอคอยปัจจัยภายนอกนะครับ
จริงด้วยค่ะทำให้เราอยากกลับมาพัฒนาตัวเองจากข้างในจริง ๆ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับบทสนทนาที่ให้ความกระจ่างในวันนี้ ได้มุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องบุญและการกระทำขอบคุณที่ติดตาม
ยินดีครับ
Inspire by Dhamma นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ